สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับฟิสิกส์ครูแทนะคะฟิสิกส์ครูแทผ่านกันไปแล้วกับ 2 คลิปเกี่ยวกับการวัดนะคะ วันนี้ก็จะมานิดเดียวนิดเดียวจริงๆ1สไลด์เท่านั้นนะคะ1สไลด์เท่านั้นก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยกราฟเส้นตรง1สไลด์จบปิ้งนะคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ด้วยกราฟเส้นตรงเนี่ย นะมาลุยกันเลย การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยกราฟเส้นตรงนะคะก็คือกราฟที่เป็นคู่อันดับ x y หรือกราฟที่อยู่ในแนวแกน x และแกน y แนวนอนและก็แนวตั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งสมการทั่วไปของ กราฟเส้นตรงก็จะเป็น y เท่ากับ mx บวก c ซึ่ง y ก็คือ ข้อมูล ในแกน y x ก็คือข้อมูล ในแกน x นะคะข้อมูลที่แสดงในแนวแกน x และแกน y m คือ slope หรือความชัน ซึ่งความชันเท่ากับ delta y ส่วน delta x หรือเท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1การหาความชันอะอย่างตัวอย่างการหาความชัน การหาความชันของกราฟเส้นตรง เราจะเลือก จุด 2 จุดใดก็ได้บนกราฟเส้นตรง ถ้าจะให้ง่ายหนูต้องเป็นจุด 2 จุดที่อ่านค่าจากกราฟเส้นตรงได้ง่ายๆตรงๆเลย นะคะได้ง่ายๆตรงๆเลยอาจจะเป็น หาค่าที่มันตรงจุดนี้พอดี1 2 3 4 5 6 7เนี่ยถ้าจะให้ง่ายหนูก็ให้หาให้ตรงกับตัวพวกนี้นะคะ แต่เลือก2จุดไหนก็ได้แต่ถ้าจะให้ง่ายต้องเป็นจุดที่อ่านค่าง่ายๆเรามาเริ่มกัน อาจารย์เลือก2จุดนี้2จุดนี้ ตรงนี้เป็น y 2 x 2ตรงนี้เป็น y 1 x 1แทนค่า y 2เป็น10 x 2เป็น5 y 1เป็น4 x 1เป็น1มาหา slope นะคะความชันของกราฟนี้ก็จะได้ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1ก็จะเท่ากับ y 2 10ลบ y 1 4ส่วนด้วย x 2 5ลบ x 1 1ก็จะเท่ากับ6ส่วน4ตัดตัดก็เป็น3ส่วน2หรือเท่ากับ 1.5 ตอนนี้ได้ slope แล้ว 1.5 ต่อไปตัวนี้ค่ะ c c คืออะไร c คือจุดตัดแกน y ตัด y ที่จุดไหนตอบจุดนั้น อันนี้ตัด y ที่ตรงไหน 2 ตอบ 2 เพราะฉะนั้นตอบสมการเส้นตรงของรูปนี้เท่ากับ y เท่ากับ m slope คือ 1.5 x บวก c คือ 2 ตอบนะ อันนี้คือการหาสมการเส้นตรงของกราฟรูปนี้นะของกราฟรูปนี้ได้เท่านี้นะคะอ่ะถ้ายังไม่ get มาดูครั้งต่อไป มาดูตัวต่อไป จากสมการกราฟเส้นตรง จะได้ y เท่ากับ mx บวก c y ในที่นี้เป็นข้อมูลของอะไร ความเร็วก็ต้องเขียนเป็น v เท่ากับ m slope มาหา slope ข้อนี้หน่อย 18 กับ 15 9 กับ 12 เขียนติดหน่อย y 1 เอ้ย y 2 x 2 y 1 x 1 อ่ะ slope เท่ากับ y 2 18 ลบ y 1 9 หาร x 2 15 ลบ x 1 12 เท่ากับ 9 ส่วน 3 ตัดตัดเท่ากับ 3 ก็ตอบ 3 x เป็นข้อมูลของ t บวกกับ c ตัดแกน y ที่ลบ 9 ก็จะเป็นตอบ v เท่ากับ 3t ลบ 9 เป็นคำตอบ อันนี้คือสมการเส้นตรงของกราฟรูปนี้ แค่นี้แหละวันนี้เข้าใจ y คือข้อมูลในแนวแกน y x คือข้อมูลในแนวแกน x m คือ slope slope หาได้จาก y 2ลบ y 1หาร x 2ลบ x 1ได้เท่าไหร่ออกมาเป็นค่าของ m c คือจุดตัดแกน y ตัดแกน y ตรงไหน กราฟเส้นตรงตัดแกน y ตรงไหน ให้เอาค่านั้นมาตอบเลย เพราะฉะนั้นวันนี้แค่นี้ค่ะ